สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ทั้งสองท่านเนี่ยเรียกว่าโชคชะตาหรือฟ้าลิขิตก็ไม่รู้ศูนย์ธุรกิจ Giffarine เนี่ยไปเปิดตรงนั้นพอดีแต่ชีวิตความเป็นอยู่ตอนสมัยที่ทำงานที่โรงหนังเนี่ยไอ้บ้านพักคนงานก่อสร้างที่เรียกว่าเป็นเพิงเนี่ย
ค่ะ
มันทำให้ครั้งหนึ่งถึงขนาดว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ไม่มีวันลืมเลยโดยเฉพาะในช่วงฤดูฝน เป็นยังไงครับพี่เมียง
จะบอกว่าเป็นช่วงหนึ่งไม่ใช่อาจารย์มันเป็นตลอด
อ๋อเป็นตลอด
เป็นตลอดที่เวลาฝนตก
ครับ
นะเพราะเวลาฝนตกมาปุ๊บเนี่ยข้างล่างมันจะเป็นเพราะว่าเขาปลูกบ้านก่อสร้างน่ะมันจะคว่ำกับที่หนองน้ำ
ที่พี่
อ่า
พวกพี่อยู่กับลูก
ใช่ใช่แล้วพอเวลาฝนตกน่ะน้ำมันไม่มีที่ระบายมันก็ขึ้นมันขึ้นมาเรื่อยๆ
มันก็เอ่อขึ้นเอ่อขึ้น อ่า
และคราวนี้แมลงสาบเจ้าพวกแมลงสาบทั้งหลายนะมันก็รวมตัวกันขึ้นมาเนี่ย
ครับ
นะก็อุ้มลูกไว้คนละคน นะเพราะว่า ตรงนั้นเรียกคิดนะคะว่าทำไมวิถีชีวิตของเรามันถึงขนาดนี้
คือบ้านที่เราอยู่มันเป็นเพิงใช่ไหมอยู่
ใช่ค่ะ
ใช่
ในหนองน้ำ
ค่ะ
ใช่
แล้วพอฝนตกปั๊บน้ำมันไม่มีที่ระบายมันก็เอ่อขึ้นเอ่อขึ้นทีนี้มันก็ต้องขึ้นมาที่ฝาบ้านดิ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แกะเลย
แฉะเลย
ค่ะ
มันติดพื้นอะ
ติดพื้นเลยแล้วแมลงส่งแมลงสาบมันก็ขึ้นมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
นอนไม่ได้อะพี่
นอนไม่ได้ค่ะ
ต้องรอให้มันลด
แล้ว
ก็ขึ้นไปบนที่นอนเพราะว่าเราจะเอาไม้มาตีทำเป็นเหมือนเป็นเตียงนะคะอาจารย์
อ่าฮะอ่าฮะยกระดับขึ้นมา
ตีก็ยกระดับขึ้นมาก็พากันคืออันเล็กๆน่ะก็รวมกันอยู่นั่นแหละสามคนไอ้สี่คนพ่อแม่ลูก
ต้องคอยอุ้มลูกไว้
ใช่ค่ะ
ชีวิตเป็นแบบนี้ทุกฤดูฝน
ใช่ค่ะ
กี่ฤดูฝนที่เป็นแบบนี้ฮะ
โอ้โหอาจารย์
ก็10 กว่าปี
10 กว่าปีนั่นก็คือ10รอบเนี่ย
จนมันชินนะอาจารย์ <laughs> จนชินเลยอ่ะ
พอฝนตกรู้เลยว่าเตรียมเลยนะแม่มันเอ่อแล้ว
ใช่ค่ะ
มันจะเอ่อแล้วเราอุ้มลูกยกเตียงขึ้นมาสารพัดของใช้อะไรพวกนี้ก็ต้องคอยเก็บหมด
ใช่ค่ะพอถึงเวลาฝนจะตกเนี่ยพวกหม้อพวกอะไรมันก็ไม่เยอะนะอาจารย์
ไม่มีอะไรเยอะหรอก
อ่าอ่า
ก็จะหาที่เตรียมหาที่แขวนไว้ละ
ครับ
เพราะเวลาน้ำท่วมขึ้นมาเนี่ยเรารู้แล้วว่าเราจะต้อง ไม่ต้องไปยุ่งยากไปเก็บอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราคอยดูแลลูกเราไว้แค่นั้นค่ะอาจารย์
คือท่านผู้ชมนึกภาพว่าแค่บ้านเราน้ำท่วมข้างนอกบ้านเรายังหงุดหงิดนะ
ใช่ค่ะ
นี่มันท่วมเข้าไปในห้องนอนอ่ะ
และเหม็นด้วย
แล้วจะว่าไปแล้วมันก็ไม่เรียกว่าเป็นห้องนอนแล้วเรียกว่าห้องอเนกประสงค์
ใช่
<laughs> คือเป็นทั้งห้องครัวเป็นทั้งห้องนอนห้องนั่งเล่นอะไรอยู่ในนั้นเบ็ดเสร็จเลย
<laughs> ค่ะ ค่ะ อยู่ในนั้นหมดเลยค่ะ
ก็เป็นแบบนี้มา12ปี
ค่ะ
นะ12ปีที่ผมทบทวนให้ฟังเนี่ยผมกำลังจะบอกว่าคนที่อยู่แบบนี้มา12ปีเนี่ย บางทีมันก็หมดหวังเอาดื้อๆเหมือนกันนะเพราะมันไม่รู้ว่ามันจะไปทางไหนแต่ทีนี้พอ Giffarine มาเปิดละพี่ปู่ฮะทำไมถึงตัดสินใจสมัคร Giffarine ฮะทั้งที่ตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยรู้ด้วยซ้ำ ว่า Giffarine มันเป็นธุรกิจอะไรอยากให้พี่ปู่เล่าให้ฟังหน่อย
รู้ว่าเครื่องสำอางคือผมมาอยากจะมีรายได้นอกจากการทำงานแล้ว
อืม
อยากมีรายได้เพื่อจะเอาเงินมาให้ลูกเรียนนั่นแหละ
ครับ
ครับผมก็เลย เขาบอกว่าเมื่อไปฟังประชุมครั้งหนึ่งเขาบอกว่าต้องมาประชุมโรงแรมอินทราเพราะเอิญผมมาโชคดีหยุดทุกวันอังคารผมก็จะมาอินทรา
อ๋อ นี่ดวงนะ
<laughs>
<laughs> คือฉีกตั๋วนี่เผอิญหยุดทุกวันอังคารและกิฟฟารีน
ใช่แล้วก็รถเมล์สาย 23มาอยู่ตรงนั้นพอดีก็วิ่งมาถึงประตูน้ำพอดีเลยครับ
Giffarine ก็จัดประชุมทุกวันอังคารด้วย
ใช่ครับ
พี่ปู่ก็เลยไปตอนนั้นไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจเหรอฮะว่าความเป็นผู้ชายกับเครื่องสำอางไม่น่าจะไปด้วยกันได้
อ๋อผมโดยมากก็ คิดว่า งานเนี้ยเราถ้าเราตั้งใจทำบางอย่างเนี่ยเราก็เรียนรู้ไปด้วยในตัว
ครับ
ว่าการเราก็ผู้ชายผู้หญิงก็ต้องใช้โฟมล้างหน้าน้ำผึ้งล้างหน้าอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็ขายทั้งผู้ชายผู้หญิงบางทีเราขายผู้ชายผู้หญิงก็อยากได้
แต่พี่ปู่บอกว่า เพื่อค่าเทอมลูก
ใช่ค่ะ
มันจะเป็นของผู้หญิงหรือของผู้ชายไม่สนอะ
ใช่
รู้แต่ว่าอะไรที่ขายได้ก็ขายพี่ปู่สมัครไปแล้วเนี่ยไปเล่าให้พี่เมียงฟังไหมว่าตอนนี้ทำ
ใช่ครับผม
Giffarine แล้ว
พี่เมียงเขาบอกแกทำไปเถอะ
เหรอ
ข้าจะอยู่กับลูก
อ้าวทำไมพี่เมียงไม่อยากทำบ้างทั้งๆที่มันเป็นของสวยของงามนะพี่เมียง
อาจารย์ขออนุญาตนะเพราะว่าตอนนั้นน่ะตัวเองใช้ ครีมหน้าขาวตามท้องตลาด
อ่า
แล้วคราวนี้หน้าตัวเองมีปัญหา
ครับ
พอหน้ามีปัญหาปุ๊บเนี่ยเวลาไปเปิดแคตตาล็อกที่เขาสมัครไว้มันมีแต่เครื่องสำอางอ่ะ
อืม
มันสะท้อนตัวเองว่าโอ้มันไม่ใช่ตัวเรา
เรารู้สึกหน้าเรามีปัญหา
ใช่ค่ะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราไม่มีตังค์ด้วย
อืม
เราคงทำไม่ได้หรอกแล้วก็มองดูว่าถ้าไม่ให้ไปชวนคนเหรอ
ครับ
ไปแบกพริกเด็กมาแบกมะเขือพวงนะมาเด็ดเด็ดรับจ้างยังได้ตังค์ดีกว่านะเนี่ย เพราะว่าจะให้ชวนคนคงทำไม่ได้เพราะว่าย้อนดูที่ตัวเอง
<laughs> จะว่าไปเนี่ยเหมือนมองตัวเองแล้วขาดความมั่นใจ
ใช่ค่ะ
นะแต่ก็คงไม่ได้พูดอะไรออกไปตรงๆแต่ลึกๆลึกๆในใจบอกว่าหน้าฉันพังอ่ะ
ค่ะ
นะหน้าฉันพังและมีแต่เครื่องสำอางของสวยๆงามๆหน้าแบบนี้จะไปขายใครได้
ใช่ค่ะแล้วก็ดูราคาปุ๊บเนี่ยพอดูราคาปุ๊บอะขณะนั้นรายได้เราก็ มันไม่ได้มาก
คิดว่าไม่มีทุน
ไม่มีทุน มัน
นี่ถึงขนาดบอกว่าจ้างฉันไปเด็ดมะเขือพวงฉันยังไปนะแต่ให้ฉันมาขาย
ค่ะ
Giffarine สงสัยฉันทำไม่ได้พี่ปู่พี่เมียงเขาไม่ช่วยอย่างเงี้ยแล้วพี่ปู่ก็ยังเดินหน้าทำต่อ
มันเป็นอย่างนี้ครับโรงหนังปู่เจ้ามันเป็นโรงหนังชั้นหนึ่ง
อ่า
ทีนี้พอปล่อยคนเข้าไปหมดแล้วเนี่ย คนที่มารอดูรอบต่อไปเขาก็จะอยู่ก็มารอนึกออกซื้อตั๋วแล้วก็นั่งรอผมก็ใช้เวลาว่างของผมไปนั่งคุยกับเขาคนที่รู้จักเรามั่ง
อืม
หรือเราไม่รู้จักถือแคตตาล็อกไปวางใน Giffarine เปิดใหม่นะศูนย์อยู่ตรงนี้เองบางคนเขาก็ที่รู้จักเราสนิทเราเขาก็สมัคร
ฮะ
แล้วเขาก็ไปซื้อเขาเองเขาก็ไปชวนคนเองมาซื้อที่ศูนย์
อืม อ่า เราก็รู้สึกว่าเอาเวลาตรงนั้นได้ทำธุรกิจ
ใช่ช่วง 2 ชั่วโมง
คือพี่ปู่ก็ถือว่าลูกเป็นแรงบันดาลใจอะนะก็คือตอนนั้นอะไรพูดได้ก็พูดพี่เมียงบอกว่าแกทำไปเถอะฉันจะอยู่กับลูก
ใช่
อ่ะทีนี้ผมอยากรู้ว่าและพี่ปู่ใช้เทคนิคไหนทำไมถึงสามารถเปิดใจให้พี่เมียงเนี่ยมาช่วยทำ Giffarine ได้ทั้งที่ตอนแรกแกกลัวมากเลยพี่เมียงเนี่ยขาดความมั่นใจมาก
คุณเมียงก็ขาดความมั่นใจเพราะเขาไม่สวยแต่ผมก็ให้เขาอยู่กับลูกแต่เมื่อ มาเปิดใจตอนคุณเมียงได้เงินนี่แหละ
พี่ปู่ทำไงอ่ะ
ตอนเดือนแรกผมขยายโดยการชวนคนไม่กี่คนแหละแต่ว่าทุกคนก็ไปขยายงานยอดมา 80,000 กว่าบาทแต่ได้ค่าคอม 8,000 กว่าบาท
เดือนแรก
เดือนแรก
80,000 กว่าบาท
ใช่
พี่เมียงรู้ไหมว่าเนี่ยสามีทำเดือนแรกได้ยอด 80,000 กว่า
รู้ค่ะ
รู้
พอรู้แล้วก็
พี่ผมถามหน่อย
ค่ะ
และทุนไม่มีทำงานยังไงทำไมยอดมาต้อง 80,000 กว่า
ก็ยอดมาจากทีมงานที่เขาไปซื้อเขาเองเราไม่ค่อยเข้าใจเรื่องระบบเหมือนกันตอนนั้น
อ๋อเนี่ยท่านผู้ชมครับ นี่คือเขาอ่ะได้ตังค์วันละ70 บาทภรรยาได้50 บาทนะอย่าไปถามหาเรื่องทุนนะแต่พอเล่าเรื่อง Giffarine ปั๊บพี่ปู่พูดประโยคนึงบอกเขาไปซื้อของเขาเองเราก็แนะนำมีคนมาสมัครถึงเวลาปั๊บเราไม่ต้องซื้อของมากองไว้ที่บ้าน
ใช่ครับ
ไม่ต้องเอาเงินมาจ่ายนู่นจ่ายนี่คือพูดง่ายๆแนะนำแนะนำแนะนำเขาซื้อเอง
ใช่ ครับผม
ยอดมา 80,000 กว่าบาทโดยที่ไม่ได้ลงทุนอะไรเลย
ใช่ครับผม
ลงทุนแต่เวลาในการพูดเท่านั้นนะ
ค่ะ
ได้คอม 8,000 พี่ปู่เอา 8,000 เนี้ยมาให้พี่เมียงเหรอหรือว่ายังไง
พอดีน้องที่ศูนย์เขาบอกว่าพี่มีค่าคอมด้วยนะ
อืม
ผมก็เลยไปรับแล้วก็เซ็นมาแล้วก็ใส่ซอง
ครับ
ผมบอกแม่เราได้ค่าคอมแล้วนะ 8,000 กว่าบาท
ฮะเล่าให้พี่เมียงฟัง
มา เอามาให้คุณเมียงดูเลยตังค์
เออ
เธอคุณเมียงบอกว่าอุ้ยเขาคิดผิดหรือเปล่าเอาไปคืน
เอาไปคืนอีก
ค่ะ
ฮะ
เพราะก็มองว่า
นี่ขนาดตอนนั้นตังก็ไม่มีนะแต่ยังอุตส่าห์
ใช่
ก็กลัวว่า
เป็นคน
ใช่
น้องก็เดือดร้อน
ดีนะ
ค่ะเพราะว่าก็เห็นว่าไม่ได้ทำอะไร
เดี๋ยวน้องเขาจะเดือดร้อน ฮะ
แต่ทำไมมันได้ตังค์ขนาดนั้นเขาคิดผิดหรือเปล่า
อ่า
เพราะถ้าคิดผิดเราก็คิดว่าเขาก็ต้องเดือดร้อนใช่ไหมก็เลยบอกว่าพ่อมึงเอาไปคืนเขา
อ่า อ่า
พี่ปู่ก็เอาไปคืนเขาพอคืนเขาก็ทางโน้นก็เห็นเขาบอกว่า ของพี่หมดนั่นแหละแล้วเขาก็กลับมาชวนใหม่แม่มึงตังเราจริงๆ
อ่า
แต่พี่ก็บอกว่าเออพ่อมึงลุยเถอะลุยเถอะ
<laughs> อ่า
ส่วนตัวพี่ก็ไปแบกพริกมาแบกมะเขือพวงมาเด็ดเด็ดเด็ดไปส่งเขาเก็บตังมา
อ่า
และไอ้ตังที่ได้ก็ไป ซื้อโครงไก่
ครับ
ส่วนผักแม่ค้าในตลาดมันจะเน่าเขาก็ให้เราอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วบางทีก็ไปขอโครงเป็ดในแคนต้าเห็นแคนต้าไหมคะ
อ่าอ่าอ่าสุกี้
แล้วก็มาทำกับข้าวหน้าที่ของพี่ก็คือแค่นั้น
พี่เมียงก็คิดว่าถ้าได้ตังค์พ่อทำไปนะ
ไปเลยค่ะ
ฉันคิดว่าฉันขอเด็ดพริกเด็ดมะเขือพวงแล้วคอยทำกับข้าวดูแลลูกละกัน
ค่ะ
เป็นไปได้ไหมว่าเพราะเราก็ยังไม่มั่นใจว่าหน้าเรามันไม่เหมาะเครื่องสำอาง
ใช่ค่ะ
ฮะ
และตอนนั้นเรียกง่ายว่าพี่เป็นคนที่ไม่พูดนะไม่สูงสิงไม่พูดกับใครแต่ถ้าให้ใช้แรงงาน
และ อืม นี่ขนาดเห็นตังค์แล้วนะ
ค่ะถ้าให้ใช้แรงงานน่ะพี่เต็มที่
อ่า อ่า
ใช้แรงงานแล้วมีตังค์มากน้อยก็ขอให้เราได้แต่ขอให้ใช้แรงงานไม่ใช่มาออกสังคมแบบนี้มันไม่ใช่
<laughs> โอเคเข้าใจแล้วเรื่องแรงสู้ตายแต่ถ้าเรื่องไปนั่งคุยออกสังคมแต่งตัวนี่ยอมแพ้
ค่ะ ไม่
อะอะไรเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้พี่เมียงกล้าเปลี่ยนตัวเอง กดความไม่มั่นใจและลุกออกมาทำ Giffarine อะไรเป็นสาเหตุ
ครั้งแรกเลยนะคะอาจารย์เพราะว่าช่วงนั้นน่ะอยู่ บ้านพักคนงานก่อสร้าง แล้วลูกคนเล็กเขาไม่สบาย
ครับ
คราวนี้ไปหาหมอคลินิกตรงข้างหน้าปู่เจ้านะคะ อุ้มไปเนี่ยก็ยืมเงินเจ๊ตรงปู่เจ้าเขาจะมีร้านยำอยู่ร้านหนึ่งเพราะว่าเมื่อก่อนแกเป็นมินิมาร์ท
อืมอืม
แกแบบสนิทกันดี
ครับ
เพราะว่าแกก็บริจาคมาทั้งเสื้อผ้าพอทั้งของลูกทั้งของเราอะไรหลายๆอย่างไปยืมตังค์แกแล้วพาลูกไปหาหมอ
ครับ
คราวนี้ลูกคนเล็กน่ะเป็นไข้เลือดออก แล้วก็ตัวร้อนมากคราวนี้ก็ไปหาหมอหมอก็บอกว่ามีตังค์เท่าไหร่
ครับ
คำว่ามีตังค์เท่าไหร่เนี่ยก็เลยทำให้พี่คิดว่าเอ๊ะ ไอ้คนเรานี่ไม่มีตังค์นี่มันทำอะไรไม่ได้เลยเหรอมันช่วยใครไม่ได้เลยเหรอ
ไม่มีตังค์นี่ต้องป่วยเนาะ <laughs> ไม่มีตังค์นี่ต้องป่วยต่อ
ค่ะก็เลยบอกว่าลูกเป็นไข้เลือดออกนะอันนี้หมอยาให้แล้วก็เอาลูกกลับบ้านไป
อ่า
แล้วพอเอากลับไปที่บ้านนี่อาจารย์เด็กมันตัวร้อนจัดนะตัวร้อนจัดแล้วก็เราก็นั่งเช็ดตัวให้ลูก
อืม
ลูกมันก็ชัก
อืม
พี่ก็ร้องไห้ไปเช็ดตัวไปร้องไห้ไป คราวนี้ก็มีความรู้สึกย้อนมานึกว่าเอ๊ะ แล้วก็พี่ปู่ก็ทำงานไอ้ทำ Giffarine นั้นมันได้ตังค์
ฮะ
แต่มันก็ยังนึกย้อนอยู่นั่นแหละอาจารย์ว่าตัวเราทำไม่ได้
ครับ
และคราวนี้ก็ไม่มีความรู้สึกว่าเราไม่เหมาะกับงาน
อืม
แต่ก็มาย้อนคิดอีกทีนึงว่าเอาแล้วทำไมเราไม่ทำตัวให้เหมาะกับงานที่มันได้ตังค์ล่ะ
เอออันนี้ก็น่าคิดนะ
นั่งก็คิดไปนะอาจารย์คราวนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่าลองดูก็คงไม่เสียหายอะไร
อ่า
นะคะก็เลยตอนอีกครั้งหนึ่งก็คือได้ไปเที่ยวเมืองนอกที่ไปดูไบ
ครับ
แล้วก็ไปเจอพี่อึ่งนะคะพี่อึ่งพี่สำราญประสานสอนนี่พี่เขาจะให้แรงบันดาลใจเพราะว่าพี่เป็นคนอีสาน
คุณสำราญประสานสอน ครับ ครับ
พี่อึ่งจะพูดภาษาอีสานมาก็คือคำเดียวที่พี่อึ่งพูดให้พี่คิด ภาษาอีสานเลยนะคะหลาเอ้ย คนบ้านเฮาเฮ็ดงานให้เขารวยมาตั้งเท่าใดล่ะเป็นหยังโตบ่สร้างอนาคตให้ลูกเจ้าของล่ะ
อืม
คิดอีก
อืม
แล้วก็มองพี่อึ่งว่าพี่อึ่งก็ตัวดำปิ๊บปีนะตัวเราก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่มากถึงขนาดพี่อึ่งเขายังทำได้เลย
<laughs> ฮะ
แล้วก็เจอพี่จินตนาพี่จินตนาก็คนอีสานและพี่จินก็เป็นคนอุบลเหมือนกันและพี่จินก็บอกว่าลาเฮ็ดโลด
อ่า ครับ
เอ้ยก็เฮ็ดแบบบ่ฮู้เรื่อง ก็บอกพี่จินว่าพี่หนูเรียนหนังสือน้อยนะ ลาอย่าเอากันการศึกษามาวัดใน Giffarine เด้อ พี่จินบอกคำนี้
อืม อืม
จากนั้นพอกลับจากเมืองนอกมาปุ๊บเนี่ย ก็คิดอย่างเดียวว่า จะทำงานช่วยพี่ปู่
ครับ นั่นก็เป็นจุดเปลี่ยน
ใช่ค่ะ
จุดหนึ่งท่านผู้ชมครับมีประโยคนึงถ้าเกิดเราฟังเราคงคิดว่าถ้าวันนี้เรามัวนั่งคิดว่าเราไม่เหมาะกับงานนะ
ค่ะ
เราคงทำอะไรต่อไม่ได้
ค่ะ
แต่ถ้าเราลุกขึ้นมาแล้วบอกอ้าวแล้วทำไมเราไม่ทำตัวเองอ่ะให้มันเหมาะกับงานซะละมันก็แค่พลิกนิดเดียวเท่านั้นเองตอนนี้พี่เมียงเริ่มมีกำลังใจแล้วแล้วก็จุดเปลี่ยนน่าจะมาจากการที่ลูกป่วยเป็นไข้เลือดออกนั่นแหละผมเชื่อว่ามันทำให้เราสะท้อนชีวิตว่าโลกใบนี้เงินอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ซื้อทุกอย่างได้แต่ก็เป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะทำให้คนหนึ่งคนมีชีวิตอยู่ต่อได้นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยว่าพอพี่เมียงตัดสินใจมาช่วยพี่ปู่แล้วทั้งสองคนทำงานยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันครับ
ค่ะ คราวนี้ลูกคนเล็กน่ะเป็นไข้เลือดออก แล้วก็ตัวร้อนมากคราวนี้ก็ไปหาหมอหมอก็บอกว่ามีตังค์เท่าไหร่
ครับ
คำว่ามีตังค์เท่าไหร่เนี่ยก็เลยทำให้พี่คิดว่าเอ๊ะ ไอ้คนเรานี่ไม่มีตังค์นี่มันทำอะไรไม่ได้เลยเหรอมันช่วยใครไม่ได้เลยเหรอ
ไม่มีตังค์นี่ต้องป่วยเนาะ <laughs> ไม่มีตังค์นี่ต้องป่วยต่อ
ค่ะก็เลยบอกว่าลูกเป็นไข้เลือดออกนะอันนี้หมอเอายาให้แล้วก็เอาลูกกลับบ้านไป
อ่า
แล้วพอเอากลับไปที่บ้านนี่อาจารย์เด็กมันตัวร้อนจัดนะตัวร้อนจัดแล้วก็เราก็นั่งเช็ดตัวให้ลูก
อืม
ลูกมันก็ชัก
อืม
พี่ก็ร้องไห้ไปเช็ดตัวไป